ขณะนี้มีสายการบินมาเปิดให้บริการที่สนามบินU-Tapao หลายสายการบินแล้วนะครับ ที่เห็นป้ายโฆษณาอยู่กลางเมืองระยองเลยนะครับ ก็เป็นของ Air Asia ซึ่งจะมีเที่ยวบินที่ออกเดินทางไปทั้งในประเทศและก็ทั้งต่างประเทศ สืบเนื่องมาจากความแออัดของสนามบิน Suvarnabhumi และก็สนามบินดอนเมืองนะครับ ทางรัฐบาลก็เลยมีโครงการที่จะขยายสนามบินแห่งนี้ เพื่อรองรับผู้ใช้บริการทั้งภาคตะวันออกและบริเวณใกล้เคียง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเที่ยวชมบรรยากาศภายในสนามบินครับ สำหรับการเดินทางมาสนามบินแห่งนี้ก็สะดวกมากๆเลยนะครับ ถ้ามาจากตัวเมืองระยองก็ให้ใช้เส้นสุขุมวิทซึ่งจะผ่านบ้านฉาง พอเลยบ้านฉางไปก็จะเจอกับโรงพยาบาลสิริกิติ์ให้ทำการเลี้ยวซ้าย จากนั้นขับไปอีกนิดนึงก็จะเห็นป้ายสนามบินอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ ซึ่งระยะทางจากตัวเมืองระยองนะครับ ประมาณสักถ้าขับจากตัวเมืองระยองก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองครับ ผมอยู่ที่สนามบินU-Tapao นะครับ สนามบินที่เริ่มเปิดใช้เป็นสนามบินพาณิชย์ คือเดิมทีเนี่ยเป็นของทหาร พบว่าสะดวกสบายหลายอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือว่าสนามบินเนี่ยมีขนาดเล็ก เวลาจะเดินไปจุดต่างๆเนี่ยง่ายและสะดวกมาก ก็คือพอเราจอดรถปุ๊บเปิดประตูก็จะเป็นที่ตรวจสัมภาระ จากนั้นเดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอิน แล้วก็ช่วงที่ผมมาในขนาดเป็นช่วงวันหยุดครับ แต่ว่าสนามบินที่นี่ยังไม่ได้แออัดอะไรมากมายนะครับ ถือว่าสะดวกมากๆเลยครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในห้องพักรอขึ้นเครื่องนะครับ ตรงนี้เป็นร้าน เป็นร้านสมุนไพรทิพย์ แล้วก็มีจุดบริการคืนภาษีให้กับนักท่องเที่ยว ดิวตี้ฟรีครับ ดิวตี้ฟรี น้ำดื่มราคา สามสิบบาท เบียร์ แปดสิบ นี่คือบรรยากาศภายในห้องพักผู้โดยสารที่จะรอขึ้นเครื่องหลังจากที่ผ่านจุด Immigration มาแล้วนะครับ สำนักงานคืนภาษีมูลค่าเพิ่มให้นักท่องเที่ยว หรือเรียกว่า วัตรีฟัน นี่เป็นที่มารับของของ King Power พื้นที่อาจจะไม่ได้กว้างขวางเท่าไหร่มากนักแต่ถือว่า ใช่แล้ว Bangkok Airways มีห้องพักรับรองเป็น บูติกเล้า สนามบินแห่งนี้ก็แปลกนะครับเขียนว่าสนามบิน Pattaya และวงเล็บว่า U-Tapao บางทีก็เขียนว่าสนามบิน U-Tapao และวงเล็บว่า Pattaya ซึ่งจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่า ควรจะใช้ว่าสนามบินระยองด้วยซ้ำไปเพราะว่าสนามบินแห่งนี้นะครับตั้งอยู่บนตำบลพลาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนี่เองนะครับ ซึ่งถ้าระยะทางเมื่อเช้าผมลองจับเวลา จากระยองมาที่สนามบินใช้เวลาประมาณสักสามสิบห้านาทีครับเพราะฉะนั้นสนามบินแห่งนี้ก็คือสะดวก สะดวกทั้งคนที่จะอยู่ในจังหวัดระยองและเดินทางไปที่อื่นหรือคนจากที่อื่นมาเที่ยวทางภาคภาคตะวันออก จากปลวกแดงจากศรีราชาหรือจาก บ้านฉาง จากจันทบุรีก็มาขึ้นที่นี่นะครับมีข้อเสียเพียงอย่างเดียวก็คือ เที่ยวบินไปต่างประเทศยังมีค่อนข้างน้อยรวมทั้งไปในประเทศก็มีไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่เชื่อว่าหลังจากที่การปรับปรุงอาคารผู้โดยสาร หลังใหม่ ที่จะเสร็จภายในประมาณสักกลางปีหน้าเนี่ยเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยจะทำให้สามารถเปิดเที่ยวบินได้มากกว่า ปัจจุบันนี้นะครับ